แล้วก็ฝากท่านมหาได้ว่าให้ไปด่าพวกนั้นหน่อยพวกเท็ดเลทเทิดเสียงนะันท่านมหาพวกจับจ่ายใช้สอยเงินทองเหมือนทางโลกพวกมีทรศัพท์ทรแก๊บพวกขับรถล่นนี่โลกวัชชะโลกตีเตียนพวกที่กินลาบเลือดพวกที่ทําอะไรที่บอกว่าไอ้ไม่สมควรแห่งสมณเพศนั่นพวกที่ออกเครื่องรางของขังขาย แล้วก็ไม่พวกที่อจะบทชนิดที่บอกว่าอะไรล่ะออกกลิงออกลายเส้นาผู้สาวไปกราบพญานาะคไปกราบฤาษีไปเครื่องเส้นบวงสวงไปทำโน่นทำนี่ที่ไม่อยู่ในพระไตรปิฎกท่านมาหาไปบอกพวกนั้นไปเรียนใหม่ที่ท่านมาหาไม่ต้องมาเรียนไม่ต้องมาบอกผมเพราะว่าผมนี้ ไม่เคยจับจ่ายใช้สอยเงินทองถ้าจําเป็นต้องรับผมก็มีวัยวจกรของวัดเป็นผู้รับและวิยวจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายขุดดินดายาผมก็ไม่เคยตั้งแต่ก้าวแรกออกวันระชาของดิบผมก็ไม่เคยเพราะผมไม่กินดิบตั้งแต่เป็นคาราวาสแล้วตั้งแต่ผมปฏิบัติธรรมนั่นแหละพวกลาบลุ่มลาบเลือดพวกอะไรนี้ผมจะอีกจะเอียนผมว่าเป็นพวกปอบพวกปิดพวกผี เห็นป้ากินลาบเลือดท่านก็ไปบอกเขาที่ไปเรียนใหม่ที่บอกเขาให้ไปเรียนใหม่ที่นั่นพระเจดเจเจเสียงพวกนั้นป้ามเครื่องหลังของขังนั่นท่านก็ไปซัดเขาที่ท่านมาหาไม่ต้องมาซัดผมหรอกไปซัดพระพวกนั้นที่ให้เขาหยุดทําชั่วในพุทธศาสนาจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนี้บอกเขาที่เวลาที่จะร้างโถ์สร้างสลาร้างกุฏิร้างวิหารนั่นที่มีอุบาตทติการสร้างให้ไม่ต้องไปทําเครื่องเจนบวงสวง ประกาศบนบานจานกล่าวให้เทวดาทจ้าบอกมีคณะสงฆ์เนี่ยแสดงที่ก็จบแล้วไม่ใช่เดานมหาหรือจะอยังไงกราบขอกาข,ข,ขอมาธรรมหาด้วยนะผมเรียนน้อยหน่อย,น,อยนั่นผมอยากเห็นท่ามมหานี่ออกมารวมตัวกันปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันไงและก็แสดงให้อุบาสกอิการเขาเห็นด้วยว่าเราบ,บริสุทธิน์นี่ศีลวิสุทธิไงธ่ามมหานั่นสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ให้พร้อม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 หมดนะท่านมหาผมอยากเขียนอย่างนั้นไงก็ผมเองก็นี่เ็าเต็มรูปตัวโลกตัวสงสารไม่เห็นว่าใครไปด่าเขาอ่ะน่่นเห็นเครื่องรางของขลังรุ่นนั้นรุ่นนี้ออกก็เห็นว่าท่านมหาหลายรูปไปกราบเขาอยู่นั่นนั่นะจะให้ผมพูดยังไงต่อท่านมหานั่นก็เห็นมีตรศัพจับเนบหูอยู่ก็ยังเห็นพระมหาหลายรูปไปกราบท่านอยู่นั่นจะให้ผมว่ายังไงต่อท่านมหาจะให้ผมลงใจได้ยังไงท่านมหา ผมจะถานธรรมหาเลยนี่เรื่องความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นนี่ผมไม่ได้ว่าธรรมหานะผมกล่าวเขาก็มาธรรมหาด้วยนะน,นี่บางจริงบางอย่างนี่การเป็นตัวอย่างที่ดีเลือดประเสริฐที่สุดนะธรรมหาอย่าเชื่อเดือ้องตำราในกลธรรมสูตรการเทศมีเจตนาเพื่ออะไรอย่าว่าผมนี่ยกตนคมท่านผมจะยกตนอะไรผมไม่ได้เรียนอะไรอ่ะผมมาตามความจริงที่ผมไี่พูดปฏิบัติมาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ขอท่านมหาเข้าใจนะนี่วันนี้ก็พูดให้ฟังบาท่านมหา มาคอมเมนต์มาดา่าหลายมาหาลุมผมว่าให้ผมไปเรียนใหม่ผมกลับเขาก็มาทำมหาด้วยนะผมก็จะตายแล้วเนี่ยก็ท่านมหาเรียนให้เก่งแล้วก็ออกมาช่วยกันดีกว่าผมจะไปกลับไปทำมหาเข้าใจนะแสะดงให้เห็นด้ว,วาเนี่ยของแท้นี่ออกมาแล้วเ,เงินทองนี่การใช้จ่ายต้องอยู่ในตามธรรมในธรรมในวิไหนเรื่องเครื่องรางของขังอย่าไปทำนะพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพุทธเจ้าไม่พาทำนั่นก็ชัดกาที่ เรื่องที่ไปขับรถเต้นเรื่องที่มีตรรัระจับตัระแกบเรื่องที่บอกว่ากินข้าวทุกเวลาเมื่ออาพาธนั่นพระพุทธเจ้าได้อนุญาตพวกเธออย่างนั้นอย่างนี้ทําไมจริงไม่ดูพระพุทธเจ้าละ่ะท่านมหาเวลาอาพาธพระพุทธองค์เนี่ยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยพระองค์ฉันสามเวลาหรือไม่ดูที่อาพาธเนี่ยไม่ไหวแทบเดินแทบไม่ไหวเดินไปพักไลเป็นจุดเป็นจุด ก็ไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าองค์นี้ให้คณะสงฆ์หามพระองค์ไปเลยท่านมหาพิเรณาดูสิเราก็ยังนี่ไม่ไหวแล้วยังให้ลูกจิตลูกหาหามอยู่นะในสมัยก่อนทุกวันนี้ขึ้นรถเลยนั่นเห็นไหมละ่ะแต้พวกเรานี่ปีนเกียวไม่ได้ท่านมหาถ้าจะบอกเอาตามความเป็นจริงทีท่านมหาด่าผมนะนี่ผมพูดให้ฟังตรงนะกล่าวขอกระาท่านมหาด้วยนะผมเป็นพระแก่ใกล้จะตายแล้วละอ,อยู่กับลูวก,กับหลานไปอยากเข็นพระหนุ่มๆเหมือนท่านมหา ออกมาปกป้องหลักธรรมแบบวินัยนี่เอาทำเอาวินัยไปก่อนเถอะท่านมหาตัวนิเลยตัวที่จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นหัวใจของพุทธศาสนาท่านมหาก็ศึกษานี่พระเจ้าตัดนี่นั่นเดี๋ยวจะบอกว่าผมเอาอันนี้ผมจะไล่ผมไปเรียนใหม่อีกพระพุทธเจ้าตัดเนี่ท่านมหาก็ไปศึกษาดูเอาที่เดี๋ยวจะบอกว่าผมเพี้ยนอีกนั่นะถ้าพระวินัยตั้งอยู่ศาส,สนาก็ตั้งอยู่ถ้าพระวินัยไม่ตั้งอยู่ศาส,สนาก็ไม่ตั้งอยู่ เห็นไหมล่ะเมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปฏิปันก็ไม่ได้บอกว่าเครื่องรางของถังแทนตัวพระองค์นี่ก็มีหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นเป็นตัวแต่นของพระพุทธเจ้าไม่ใช่หรือท่านมหาเราต้องแยกแยะที่ถ้าจะเอาหลักหลักพระธรรมหลักพระธรรมคําสอนยกพระสูตรตัวนี้เอ้าพระสูตรตัวนี้นี่ในบางจรงิงบางอย่างนี่ก็มันไม่ใช่คําสอนของพระพุทธเจ้านี่ท่านมหาก็เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้ที่บอกว่านี่ เทวดามาดิตสีปีเป่าสอนพระพุทธเจ้าให้ตัดสรู้เป็นโพธิญาณเทวดามาแปลงร่างเป็นเทวทูวตูทั้งสี่มีนี่คนแกน่นี่มีคนเจ็บนี่มีคนตายนี่มีสบบนณะนี่อันนี้ผู้ถึงประสูตรนี่นั้นเวลาที่เราจะไปเชื่ออย่างนั้นนี่เราจะไม่ไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้าหรือท่านมหาผมจะถามนี่แหละเรื่องของเรื่องมันถ้าเราไปเชื่ออย่างนั้นมันเหมือนประมาทบิดาของตัวเองนะท่านมหา ผมก็เลยไม่ลงอ่ะใครจะว่ายังไงก็ตามท่านมหาจะดา่าผมยังไงก็ตามให้ผมไปเรียนใหม่ก็ตามผมเรียนเรียนแล้วตัวนี้น่ะผมไม่ลงเฉยเฉยท่านมหาผมกราบขอเข้ามาธรมหาด้วยาบแทบเท้าด้วยนะกราบขอเข้ามาด้วยนั่น,นโอ้ก็ัาทุหน้าที่ฟังธรรมฟังให้จบกันด้วย่รนมหาผมอยากเห็นท่านมหาที่เรียนมากทุกรูปมารวมตัวกันแล้วเป็นตัวอย่างให้อาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพระพุทธศาสนา ไม่อยากเห็นท่านมหาไปจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองไม่อยากเห็นท่านมหาใช้โทรศัพท์ไม่อยากเห็นท่านมหากุดดินดายาไม่อยากเห็นท่านมหานั้นไปทําเครื่องรางของขลังขายไม่อยากเห็นท่านมหานั้นไปกาบลือสีไปกาบพญานาคผมเรียกมหาธรรมานะก็ดังที่เห็นนั่นนะที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นั่นไม่ใช่ว่ารูปเดียวนะที่พูดเรื่องนี้นะ ผมก็เลยหาวิธีการเนี่ยเพื่อออกมาเพื่อขวางมหาเรียวๆซ้าๆกลุ่มนี้ท่านมหาเข้าใจไหมนั่นอ่ะผมไม่ได้ไปมาดจาบตัวท่านมหาผู้ที่มีมีความเคารพในหลักพะบีในในหลักธรรมคำสอนของพระพุทเจ้านะนั่นผมเหม็นเหตุนี้หลายต่อหลายมหาที่มากราบผมและถามผมว่าบุญบาปมีจริงหรือไม่ในพระธรรมปิฎกใครเขียนนี่ผมก็เลยกระเทือนใจผมท่านมหาเข้าใจหรือไม่ ขอให้ธรรมหาเข้าใจด้นะผมกราบแทบเท้าธรรมหารทุกรูปเลยนะผมพูดให้ฟังตรงนะน,นั่นแหละถ้ามีท่านมหาออกมาโดดเดน่นเอาหลักพระวินัยมาเป๊ะๆและแสดงให้คนเห็นด้วยผมมอบเลยนะธรรมหาผมต้องการเห็นการทําสังฆัญนาใหม่ด้วยผมยอมรับทั้งหมดนั่นแหละผมมันมีทิฏฐิกะระขายนะธรรมหาขอให้ธรนมหาเข้าใจด้วยนะด่าผมก็จาทุด่าไปเลยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะธรนมหาผมยอมรับทั้งหมดนั่นแหละเพราะผมก็อยากจะเห็นว่านี่ พระมหาที่เล sure ือกที่ประเสริฐมีสักกี่ลูกพระมหาที่ทําลายศานามีสักกี่ลูกผมอยากหินนะท่านมหานี่ไปด่าพวกนั้นเลยนะท่านมหาพวกที่ใจเงินใช้ทองนั่นพวกที่ใจตระจักตระแกบนั่นพวกที่ขุดดินดายานั่นเฮ้ยแล้วพวกที่ทําเครื่องรางของขังขายนั่นพวกที่เทเลทเทศเสียงกับท่านมหานั่นก็มหาหลายรูปนะเทศเลทเทเสียงอยู่นั่นน่ะผมเห็นอยู่นั่นนี่ท่านมหาก็คงเข้าใจนะเอนี่ผมขอกราบขมารากขอขมาท่านมหาด้วยนะ ผมเรียนน้อยแต่ผมก็ปฏิบัติตามที่ผมรู้เรียนมาน้อยนิดเพื่อเป็นกำลังให้กับพุทธศาสนาเล็กๆในน้อยก็ยังดีนะท่านมหาขอให้ท่านมหาเข้าใจนะ่นี่กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งนี่กำลังหนึ่งกำลังผมเท่ากับมดตัวเล็กๆเ,เพราะผมไม่ได้เรียนกำลังท่านมหาเท่ากับช้างดูจิมหานี่เป็นช้างหลายตัวนี่ เมื่อรวมกันที่พละละกังของช่างจะขนาดไหนผมเป็นมดตัวเล็กๆขออาศัยในหางท่านในขนท่านให้ท่านพาไปเขา้าใจไหมธรรมหากลขอเข,ข้ามาด้วยนะท่านมาหาผมตรงหน่อยนะ